เริ่มต้นจากองค์บนสุดนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นเจดีย์แก้วเนี่ยนะฮะ
เป็นเจดีย์แก้วนะครับฐาน เป็นโลหะนะครับเป็นเงิน
อ๋อสวยฐานเป็นเงินเนี่ยสวยเงินวาวับเลย
สวยมากครับเป็นเงิน ครับก็ประดิษฐานพระอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชแพรนะครับผม
ติสะเทวะเนี่ยนะฮะ
ติสะเทว มหาเถระเนี่ยนะครับก็เป็นสมเด็จพระสังฆราชที่เป็นเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์นะครับในพระเจดีย์แก้วก็จะเป็นถ้ำกลึงด้วยงาทำเป็นทรงอย่างเจดีย์อย่างข้างนอกนี่แหละครับย่อส่วนลงข้างในก็มีช่องเล็กๆนะครับเมื่อแกะปลียอดขึ้นก็บรรจุพระอัฐิไว้ข้างใน
อ๋อ
ไม่ได้ทำใหญ่มาก
นิดเดียวเก็บนิดเดียวนะ
ใช่ซึ่งเป็นธรรมเนียมเดิมนะครับว่าพระสงฆ์เนี่ยตั้งแต่ยังมีชีวิตเนี่ย นะครับในศีลของพระก็จะเลี่ยงใช้วัตถุที่ทำด้วยทองคำ
ไม่ใช้ไม่จับไม่ต้อง
มหกภัณฑ์ที่เรียกว่าภาษาพระเรียกว่าอนามาส
อืม
พอจับแล้วจะเป็นอาบัติไม่ควรเพราะว่าสมณะเนี่ยละแล้วซึ่งของทางโลกเนาะจะมาใช้ทองคำฉูดฉาดแวววาวอะไรไม่ได้ก็เลี่ยงมาใช้งาช้างก็ตัดส่วนเล็กๆนะครับแล้วก็กลึงแล้วก็แกะแกะแล้วก็เจาะช่องเราเรียกว่าถ้ำหรือเจดีย์ถ้าทำด้วยงาเนี่ยนิยมบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเป็นต้น
อืม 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 อืมฮะ
ไล่ลงมาจนถึงพระอัฐิของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าสมเด็จพระสังฆราชในปัจจุบันนี้สมเด็จพระราชาคณะ
อืม
ที่พอจะมีกำลังทรัพย์หรือมีญาติโยมเคารพนับถือศรัทธามาก
อืม เพราะงาช้างก็หายากขึ้นทุกวัน
ใช่เป็นของที่ ควบคุมโดย ราชการด้วย
กรมป่าไม้เลยแหละ
นะครับกรมป่าไม้ต้องขึ้นทะเบียนก็ใครมีญาติโยมศรัทธามากก็กลึงถวายตามความเหมาะสมอย่างองค์นี้ก็ยังคงธรรมเนียมเดิมคือบรรจุไว้ในถ้ำงาเล็กๆนะครับองค์นี้สำคัญมากรองลงมาเนี่ยนะครับเราสันนิษฐาน
อืม อืม อ่ะองค์นี้ฮะ เป็นหินสบู่
ใช่เป็นหินสบู่ก็หินสบู่นี่ก็เป็นของที่พระใช้ได้
นะ
เป็นศิลาเนี่ยนะไม่ใช่ของอนามาส
อืม พวกนี้เป็นเจดีย์ทรงกลมแบบลังกานะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้องค์ระฆังเป็นทรงระฆังคว่ำเนี่ยนะฮะแล้วก็มีแท่นสี่เหลี่ยมตรงนี้เรียกว่าบัลลังก์ อันนี้เป็นเสาหารเป็นงาช้างกลึง
ครับ
นะครับแล้วก็ปล้องไฉนขึ้นไปเนี่ยหรือมาลัยเถาเนี่ยทำเป็นวงแหวนซ้อนขึ้นไปอันนี้เป็นหินสบู่
หินสบู่
จากสระบุรีนะองค์นี้ของใครฮะเนี่ย
องค์นี้นะครับในตามประวัติเราสันนิษฐานว่าเป็นที่เก็บอัฐิของปฐมเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์
อ๋อปฐมเจ้าวาดอ๋อถึงว่า
ครับก็คือสมเด็จพระอริยวงศาคตยานอู่ นะครับผม
องค์แรกเลย
องค์แรกเลย
รูปทรงก็เป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยนะฮะท่านผู้ชมครับองค์ระฆังนี่เพรียวกว่ารุ่นอื่นๆทั้งหมดเลยนะครับเพรียวขึ้นไปแล้วก็เสาหารเนี่ยนะครับเป็นงาพิเศษมากเลยสวยมาก
ครับก็ถัดไปอีกองค์หนึ่งครับท่านอาจารย์ชั้นเดียวกันนะครับฝั่งโน้นที่เป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็ประดับด้วยอัญมณีถวายที่ตรงชั้นบัลลังก์
อันนี้ ฮะ มีแก้ว ตรงบัลลังก์
นะครับ ก็องค์นี้นะครับเป็นของสมเด็จพระวรรณรัตน์แดง
อ๋อ
สมเด็จพระวรรณรัตน์แดงนี้ก็มีความสำคัญมากคือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระราชศรัทธามาก นี่คือองค์ปฐมที่สร้างภาพพระสุนทรีวานีขึ้นมา ที่ในหลวงร.5 ทรงพระราชศรัทธาเคยยืมไปบูชา
พระสุนทรีวานีก็ถือว่าเป็น เทพีทางพุทธศาสนาเป็นเทพีแห่งความเมตตากรุณานะครับผู้คนก็มาบูชาพระรูปของท่านและปัจจุบันตอนหลังก็จะทางวัดก็มีการสร้างเป็นรูปหล่อลอยองค์
ใช่ครับ
นะครับขึ้น
ก็เป็นบุคลาธิสถานของพระธรรมด้วยนะครับเป็นตัวแทนของพระธรรมแล้วถัดมาอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นเจดีย์เงินนะครับรองลงมาจากสมเด็จพระวรรณรัตน์แดงครับก็เป็นสมเด็จโสมนะครับผมสมเด็จโสมเนี่ยก็เป็นเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เนี่ยครับผมเหมือนกันอีกองค์หนึ่งที่จะขอกล่าวถึงในวันนี้ก็คือองค์อดีตเจ้าอาวาสก่อนรูปปัจจุบันก็คือองค์นี้ครับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นะครับวีระนะครับองค์นี้แหละเป็นเจ้าอาวาสก่อนหลวงพ่อองค์ปัจจุบันของเราซึ่งองค์นี้พิเศษมากก็คือเรามีของสำคัญอย่างหนึ่งที่คงไม่ได้เห็นกันได้ทั่วไปก็คือเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระกรุณาโปรด
ภาพข้างหน้า ฮะ เหมือนกัน องค์ไหน อันนี้ต้องรัชกาลที่9สิใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นพระราชคณะจากชั้นพรหมขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะเนี่ย
สถาปนา
พระราชาคณะชั้นพรหมนะครับเราเรียกว่าชั้นหิรัญญบัตรคือ
ก็คือแผ่นเงิน
แผ่นเงินนะครับเวลาจารึกพระนามลงบนแผ่นเงินนะครับถ้าต่ำกว่านั้นก็เป็น
จารึกพระนามบนแผ่นเงิน ตามอรบัตร
ตาที่
เป็นแผ่นทองแดง
แผ่นกระดาษหรือแผ่นทองแดงเนี่ยนะครับแล้ว
แล้วก็เป็นแผ่นกระดาษ
ครับสูงกว่าชั้นพรหมขึ้นไปก็เราเรียกว่าชั้นสุพรรณบัตรคือสมเด็จพระราชาคณะ